สวัสดีค่ะ ย่ามาถ่ายบรรยากาศยามตอนเช้าหกโมงเช้าเนาะค่ะเนาะให้เบิ่ง พ่อย่ากับปู่มานอนเถียงค่ะ มานอนเฝ้างัวเฝ้าควาย เพราะว่าพ่อมานะไปเฮ็ดงานแล้ว <coughs> บ่มีคนมาอั่น นอนเฝ้างัวเฝ้าควายให้ก็ห่วงเนาะค่ะเนาะ ส่วนเทิงเรือนก็ให้อาแคทนอนกับน้องปาล์ม เลยมาถ่ายเสียงนกเสียงหยัง แซวแซวอยู่ยามตอนเช้าค่ะ บ่ได้ลงมานอนหลายปีแล้ว แต่กี้หั้น เว้าอยู่นี่ก็สิบปีที่แล้วล่ะเนาะ ฮอดก็ฮอดแล้วล่ะค่ะ คันบ่ฮอดก็ประมาณเจ็ดแปดปีย่าก็ยังจื่อบ่ได้เคยมานอนอยู่นี่ก่อน ก่อนสิให้ลูกลงมานอน อยู่สองเฒ่าตั้งแต่อั่นพู้นล่ะ ตั้งแต่มานะตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้อั่น อยู่ ป. สาม ป. สี่ ป. สี่ก็ขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ เหิงแล้วล่ะเว้าอยู่นี่ย่าก็จื่อบ่ได้ พากันมานอนอยู่เถียงกับปู่สองคน แนวเคยมานอนอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยบ่อันนี้ เพื่อนปู่ก็ส่ายเข้าทางในพู้นมืดมืดพู้น
ครับ
สวัสดีครับได้ยินแต่เสียง
เออปวดเลย เอากล้องเขามากล้องเดียวกัน
เออ เอากล่องข้าวมากล่องเดียว
เบิดเบิด
เอาเอางมคาไว้นะก่อนเดี๋ยวก็ขึ้นไปจั่งเอามาใส่ เดี๋ยวขึ้นไปเทิงเรือน ไปตลาดไปซื้อ พริกซื้อหยัง
ก่อนรถ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
เออ
เสียงก็อยากแหบแหบเดะค่ะ เสียงเปลี่ยนได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ หากบ่ได้เป็นหวัดบ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นไข้เป็นหนาวแต่ว่าเสียงเปลี่ยน มาพัฒนาอยู่เลาะเถียงเมื่อวานนี่ ไปเฮ็ดอยู่วัดแล้วก็ออกมาเฮ็ดอยู่นำอั่น เถียง แสงตะเว็นจ้ากำลังขึ้นแล้วค่ะตะเว็น บรรยากาศ ควายงัวก็บ่เอาเข้าคอก ต้ม หนาวบ่ลูก หึ ขดจะง่องจะง่องเข้าอยู่แท้ ลงมามันเย็นค่ะ เสียงนกเสียงกา บินแตกแซวแซวเพิ่นมาจิกกินอั่นเหาอยู่นำควายนำงัว นกเอี้ยง ไปทางใดก็มานำเดะหมาก็ดาย ว่าแต่เจ้าของพาไปทางใด ซื่อสัตย์ก็แม่นหมาเลยเนาะค่ะเนาะ เจ้าของพาไปทางใดไปหมด พามานอนเถียงก็มานำ ห่วงเจ้าของร้ายกว่าอิหยัง มีแต่งัวป้าเด้อค่ะ เอาไว้นำกันนี่ บ่ให้เพิ่นเอาขึ้นไป เอาไว้นี่ล่ะนอนเฝ้าอยู่ว่าซั้นเพิ่นเอาขึ้นเอายากผู้เดียว มื้อนี้ก็สิห่อข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ ย่าก็สิเฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดข้าวต้มไว้ท่าลงวัดมื้ออื่น ส่วนควายก็บ่ได้เอาเข้าคอกนอนจุ้มกันอยู่พู้นค่ะ บรรยากาศตอนเช้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ